ท่านผู้ชมครับอย่างที่ทราบกันดีนะฮะเราบอกแล้วหลายคลิปนะฮะ พี่พัชนีใจดีเป็นพิเศษนะฮะคุณพ่อคุณแม่ ถ้ามาดูนะฮะ หิ้วลูกมาดูด้วยพี่พัชนีดูให้ฟรีพัดโท
ก็ลองถามลูกค้าที่มาสิถ้าเป็นเด็กเล็กๆหน่วยมากพี่จะพิมพ์มือแถมให้
นะฮะ นะครับ นะครับ ครับ
แล้วก็วางแนวให้ไม่ได้ไม่ได้มันไม่มีจุดอายุเราก็ไม่
นะฮะ
นะแล้วยังคุยกับเด็กไม่รู้เรื่องว่าเขาอยากจะเป็นอะไรเราก็จะวางแนวทางให้ประมาณสักเด็กสี่ขวบห้าขวบ
เอ๊ะ อันนี้ดูฟรีหมดเลย
สิบขวบอะไรเงี้ย ก็ดูฟรีคุณแม่คุณพ่อคุณแม่มาแล้วก็พามาคนนึงแล้วพี่ก็พิมพ์มือให้
อ่า อ๋อแล้วถ้าสักประมาณสักมสี่มห้าก็ยังดูฟรี
อันนี้อันนี้ไม่ฟรีค่ะอันนี้ต้องวัดจุดอายุแล้วก็วางแผนแล้วก็ต้องคุยกับเด็กเลย
อันนี้ อันนี้ <laughs> นะครับ
ไหนหนูอยากเป็นอะไรบอกป้า
อ่า
บอกยาย
เออนะ
นะบอกยายหนูจะเป็นอย่างนี้เอ้ยหนูมาทางนี้ทางนี้อะไรเงี้ยก็ต้องคุยกับเด็ก
นะ เออเออ นะครับ
แล้วหนูจะสอบเข้ามหาลัยเมื่อไหร่
เออ
นะเราก็มาวางแผนว่าคะแนนตรงนี้มันจะสวยไม่สวยเราก็จะวางให้
ครับ ครับ
ค่ะ นะคะ
นะเอาว่าถ้าเด็กๆเด็กมากๆมต้นอะไรเงี้ยดูยังดูฟรีอยู่ถ้าต้องเริ่มมปลาย
ก็ดูก็คุณพ่อคุณแม่ก็เคยสอบเข้ามหาลัยมาแล้วเราก็ย้อนคุณพ่อคุณแม่ได้เลยค่ะ
นะฮะ ครับ อืมนะฮะ เอา จุดจุดหนึ่งนะฮะ
อืม
คุณพ่อคุณแม่อาจจะคิดง่ายๆเลยนะฮะ คือดูที่ร่องผิวหนัง ร่องผิวหนังนี่มันเป็นจุดตัดสินอะไรหลายอย่างนะฮะ
หนึ่งจุดเท่านั้นเป็นหนึ่งจุดค่ะ
นะฮะแต่ก็สำคัญมากเหมือนกัน
แต่ก็สำคัญค่ะ
ซึ่งบางคน นักดูลายมือต่างๆนานาหลายๆท่านนะฮะก็ละเลย
อืม
ลืมลืมดูว่ามันเป็นเป็น factor เป็นเหตุปัจจัยที่สำคัญยิ่งอย่างหนึ่งนะฮะ
อืม
เดี๋ยวผมจะชี้ให้เห็นนะฮะ แล้วก็อาจารย์ก็จะมีภาพที่ค่อนข้างชัดที่เราดึงมาจากชุดหนังสือนี่นะฮะ ร่องผิวหนังละเอียดกับร่องผิวหนังหยาบ แล้วเดี๋ยวอาจารย์จะมาเปรียบเทียบดูว่า
อืม
ถ้าคุณพ่อแม่ดูมือของลูกของตัวเองแล้วเฮ้ย
อืม
ร่องผิวหนังลูกของเราหยาบเว้ย
อืม
มันควรที่จะ หาทางช่วยลูกแบบไหนดี
อืม
นะฮะหรือถ้าร่องผิวหนังลูกของเราละเอียดอ่ามันจะไปทางไหนนะฮะ
อืมอืม
อ้าวดูนิดหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
อันนี้จะเป็นภาพเปรียบเทียบที่หนังสือเห็นชัดเจนเลยนะฮะ
หนังสือนะคะอยู่ในหนังสือสองร้อยลายมือ
เปรียบเทียบชัดเจนว่า
นะคะ
อะไรคือร่องผิวหนังหยาบอะไรคือร่องผิวหนังละเอียด
โอเคสำคัญนะคะ
อืม
นะคะเอ้ยมือไปโดนนะ ร่องผิวหนังหยาบเห็นไหมฮะ
ครับ
จะเห็นผิวออกมาเนี่ย
อืม
ถ้าเป็นเนื้อเค็มเนี่ย นะคะเห็นไหมจะเป็นเส้นๆโดยชัดเจน
อ๋อ
เห็นไหมฮะ หยาบไหมคุณเก่ง นะคะ
มันห่างเนี่ยความห่างถือว่าใหญ่
อ่าความห่างคือเห็นร่องอ่ะเหมือนคุณถักเสือถักเสือน่ะหรือเนื้อผ้าก็ได้
อ่า อ๋อ อ่าอ๋อ
นะคะร่องผิวหนังหยาบ
ร่องผิวหนังหยาบ
อันนี้ร่องผิวหนังละเอียดเหมือนผ้าเนื้อละเอียดกับเนื้อหยาบ
อืม อ๋อเนื้อละเอียดมันก็จะดู
อ่านะคะ ร่องผิวหนังหยาบไม่ละเอียดรอบคอบ
เออ
ในทุกๆเรื่องแม้กระทั่งการใช้เงินโบราณว่ามือห่างตีนห่าง
อืมครับ
ถ้าคุณเก่งแต่งงานได้ผู้หญิงอย่างนี้
อืม
เป็นยังไง บ้านอาทิตย์หนึ่งถูที เงินให้เท่าไหร่ก็ไม่เหลือ
อ๋อ
นะคะ ผ้า อาทิตย์หนึ่งซักทีหนึ่ง
อ๋อ
จานกินหมดตู้แล้วล้างทีหนึ่ง
อ๋อ
ไม่มีความละเอียดรอบคอบเลยแม้กระทั่งในทุกๆอย่าง
เออเออ อ๋อ
การใช้เงินใช้ทองจะเอามาทำอะไร
อืม
ถูกต้องไหม
โอ้นี่มีการถ้าเอาไปใช้ประกอบการเลือกคู่ก็ได้นะเนี่ย
เอาก็ต้องเลือกหมดค่ะ
เห็นร่องผิวหนังหยาบนี่ถอยเริ่มถอยแล้วเนี่ย
คุณจะ เลือกนักการเมืองอย่างนี้
โอ้โห
เงินหมดท้องพระคลัง
เออจริงจริงจริง
ถูกไหม
จริงจริงจริง
คุณจะเลิกไปอยู่ไปเด็กคนนี้ไปเรียนบัญชีบริษัทไหนถ้าดูเป็นอีนี่มาไอ้นี่มาบริษัทกูเจ๊ง
เออใช่
บัญชีมันก็ทำลวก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  เอามาทำต้นไม้ก
เออ เอูอ
ก็ต้องคอยบอกคอยสอนไม่งั้นเดี๋ยวไม่ใส่ปุ๋ยบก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 
เออ อืม อืม
เจ๊งไหม
เออจริง
ตัวมันก็ไม่รอด
อืมอืม
นะคะแต่พอมาดูตรงนี้ปุ๊บ
อ่า ครับ
คนนี้ร่องผิวหนังละเอียด
อื
นะคะ
ม
ร่องผิวหนังละเอียดรู้จักการใช้จ่ายละเอียดรอบคอบในทุกๆเรื่อง
อืม อืมอืม
รวมทั้งการใช้เงินใช้ทอง นะคะ
อืม
รู้จักเก็บรู้จักใช้จะใช้จะจ่ายระมัดระวังงานการก็ระเบียบเรียบร้อยดีไหม
ครับ อืมดีมาก
ถ้าเป็นนักการเมืองหรือเป็นนักบัญชีบริษัทนั้นเจริญรุ่งเรืองไหม
เจริญ
อ่า
เออ
ถูกต้องไหมแค่ร่องผิวหนังตัวเดียว
อืม ถ้าโกงโกงละเอียดหรือเปล่า
ฮะ อันนั้นเลยมาคุยกันอีกเรื่องหนึ่งนะคะ
<laughs> นะฮะเออ
นะคะถ้าโกงก็ต้องโกงแบบละเอียดละอออันนี้ก็ต้องมาดูเส้นเป็นเกลียวเชือกต่อไปอ่ะดูนะ
มัน เออครับ
นะคะเรามาดูตรงนี้อันนี้ร่องผิวหนังเนี่ยนะคะ
<laughs> อืม อ้าว
อันเนี้ยนะคะ
อ๋อ
อันนี้ปานกลาง
เออ
นะคะแต่ไม่ละเอียดนะคะอันนี้ปานกลางธรรมดานะคะแต่ไม่ละเอียด
อืม อืม ครับ
นะคะแต่ถ้าร่องผิวหนัง
โอ้นี่ไงเปรียบเทียบยาก
นะคะ เนี่ยถ้าร่องผิวหนังละเอียดเนี่ยจะมาในลักษณะนี้ นะคะ เห็นไหมฮะ
เนี่ยเปรียบเทียบเลย อืม
เห็นไหมฮะ
อืม
ส่วนมากร่องผิวหนังละเอียดเนี่ยนะคะ อ่าเนี่ย เส้นมันจะขึ้นเยอะละเอียดเห็นไหมฮะ
ครับ อืม
ฉะนั้นอย่าไปมองว่าโอ้โหคนนี้ เส้นใจกับเส้นสมองห่างโอ้มือเติบ
เออบางคน
ไม่ได้แล้วต้องยั้ง ด้วยร่องผิวหนังคนนี้เป็นคนมีน้ำใจแต่รู้จักการให้
อ่า
ละเอียดละออในการให้แต่มีน้ำใจ
อืม อืม อืมอืม
นะคะ ตัวนี้กับตัวนี้เดี๋ยวนี้พี่ใช้คำว่าน้ำใจ
น้ำใจนะฮะเส้นใจกับเส้นสมองห่างกัน
อืม อ่า ห่างกันแต่ถ้าร่องผิวหนังหยาบละบรรลัย
ถ้าแต่ถ้าเสริมด้วยร่องผิวหนังหยาบก็คือ
นะคะ โอ้โห ใส่ปากรั่วตูด
โอ้ นะ
นะคะต้องดูด้วย
ห้ามให้คุมเงินเด็ดขาด
เด็ดค่ะอันนะฮะร่องละเอียดเห็นไหมฮะแต่นี้มาดูอย่างนี้
ใช่ไหม อ่า ครับ
นะคะ หยาบไหม
โอ้หยาบเลยฮะ
ที่พี่วางแผนว่ามึงรวยได้แต่เมียมึงต้องเป็นคนคุมเงินมึงห้ามยุ่ง
อ๋อก็จะ
มีหน้าที่ทำคนงานคุมคนงานฝ่ายวิชาการลูกชิ้นของเองไป
อ๋อวางแนวให้ได้อย่างนั้นเลย
วางแนวเลยห้ามแตะห้ามยุ่ง มีหน้าที่ทำไปห้ามเก็บเงิน
คือเรียกว่าถ้าคุณพ่อคุณแม่เห็นมือของลูกตัวเองแบบว่าโอ้โหร่องผิวหนังหยาบแล้วก็แบบดูดูแล้วแนวโน้ม
อืม
อย่าเพิ่งท้อใจนะฮะมาปรึกษาอาจารย์พัชนี
หาคู่ที่ หาคู่ที่ดี
ครับอาจารย์พัชนีก็จะดูว่าเอ้ยมันมีช่องทางที่จะแบบ
อืม
เสริมบุญให้ลูกยังไง
ไม่อย่างนั้นคนคนนี้มีเงินต้อง ไม่ให้มีเงินติดกระเป๋าให้
ครับ
เก็บเป็นอสังหาริมทรัพย์
อืม
นะมีเงินซื้อที่มีเงินซื้อที่แต่ไม่ใช่ไปซื้อที่ในป่าในดง
อืม
ต้องซื้อที่ติดถนน
อืม
มีเท่าไหร่ค่อยๆซื้อแล้วก็ดูว่าหน้ากว้างไหมอะไรไหมประมาณนั้นให้เก็บเป็นทรัพย์สิน
บอก บอกทางไว้ก่อนนะเดี๋ยวมันจะเออ
ใช่ค่ะ แล้วถ้ามีมรดกคุณพ่อคุณแม่มีลูกในลักษณะนี้ดูมือหน่อย
ครับ ครับ
ถ้าคุณพ่อคุณแม่มีลูกในลักษณะนี้ห้ามให้เป็นเงินสดที่ดินที่สามารถขายได้ตามใจชอบ
เออ โอ้
เพราะว่าเมื่อท่านตายไปแล้วหรือท่านยังไม่ตาย
เออ
หรือท่านไปยกให้ก่อนเด็กคนนี้จะต้อง ให้เป็นสิ่งของที่เก็บกินได้
อื
เช่นมีที่ริมถนนให้เก็บค่าเช่าไปและทำพินัยกรรมห้ามขายจนกว่าจะอายุเท่านั้นเท่านั้น
ม เออ เออเออเออ
ไม่งั้นหมด
เฮ้ย get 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 อันนี้ get มากเลยฮะ
อ่าเพราะว่า ตัดสินใจเร็วด้วยใจร้อนด้วย
ครับเออนี่เก่ง
ให้เก็บกิน ไม่ให้ขายจนกว่าเขาจะอายุมากเขาถึงจะมีสิทธิ์ที่จะขายตรงนั้น
โอเค work ครับ work เอออันนี้
อ่าเนี่ยพี่ก็จะวางแผนแนวนี้
ดีเลยครับอันนี้พี่ไม่พูดชัดเจนนะเพราะฉะนั้นจริงๆฮะ
ค่ะ อ่า
พี่พัชนีเป็นคนที่เขาเรียกว่ามีประสบการณ์โชคโชนนะฮะแล้ว การวางแผนใช้ชีวิตยิ่งในยุคปัจจุบันนี้นะฮะมันเป็นยุคซึ่งเรียกว่า
โอ้โห อืมอืม
เป็นยุคที่ มันมีการเปลี่ยนแปลงอย่างที่ใครอาจจะคาดไม่ถึงได้อย่างแบบปีหนึ่งปีหน้าเนี่ยอะไรจะเปลี่ยนเราก็ไม่รู้นะฮะ เพราะฉะนั้นมันเป็นการต้องต้องอาศัยแบบ เอ่อการวางแผนที่ค่อนข้างละเอียดเลยนะฮะ
อืม
แล้วก็
แล้วตอนนี้เนี่ย
ฮะ
เอ ไอ ใช่ไหมเริ่มเข้ามาแล้วเดี๋ยวนี้คนที่ทำงานก็เริ่มลดแล้ว
โอ้โห โอ้โหมันหลายๆอาชีพนี่นะฮะต้องคิดดีๆเลยนะ
นะฮะ แต่ลายมือนี่คิดว่า เอ ไอ ยังจับยาก เพราะไม่เหมือนกัน
ศาสตร์อย่างตอนณวันนี้นะฮะยังมั่นใจว่าศาสตร์ทางวิชาทางลายมือและการรู้จังหวะชีวิตนี่
อืม
พี่พัชนียังมือหนึ่งแน่นอนนะฮะ ก็เรียกว่าเชิญชวนยังไม่มายังไม่มายัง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 รอดอยู่ยังรอดอยู่ตอนนี้นะฮะเออนะฮะแต่อย่าดังมากดังมากเดี๋ยวมันจับตาแล้วมันเข้ามาสอดส่อง
เอ ไอยังไม่มา เดี๋ยวมันก็ อ่า อืม
นะฮะอ้าว ดังพอดีพอดีนะฮะ
ค่ะอ่ะ
ก็
วันนี้เวลาหมดแล้วดังพอดีนะคะอ่ะพบกันใหม่นะคะคราวหน้านะคะวันนี้ก็หลายคลิปไปแล้วนะคะ
ครับ ครับ
วันนี้เป็นวันศุกร์นะคะเดี๋ยวเราจะมีการไลฟ์สดกันละ
ครับ
นะคะอ่ะ วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ อย่าลืมนะคะ อยู่ในศีล
ครับ
นะคะ อันนี้ เอ ไอ จับไม่ได้แน่นอน
ครับ
นะคะ อยู่ในศีล อยู่ในบุญกุศลนะ ทุกคนต้องละโลกนี้ไปจะได้เอาบุญไปด้วยนะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ